นี่นะครับท่านผู้ชมครับเราพบกับ เขาเรียกว่าภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับใช้ ต้นนี้มีไก่ขึ้นไปอยู่ด้วยอ่ะธรรมชาติสุดๆเลย นี่นะครับมีการใช้ นะครับกระดาษนะครับมาห่อไว้ ทำให้ผิวสวยด้วยนะครับแมลงก็ไม่ต้องมาตอมแล้วไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับมาฉีดป้องกันอะไรทั้งสิ้นนะครับผู้รับประทาน ก็ไม่ต้องกลัว นะครับ โอ้โห ลูกใหญ่มากๆเลย อันนี้นะครับมะม่วงพันธุ์ น้ำดอกไม้มันนะครับ รสชาติก็ กลิ่นหอม นะครับกรอบ หวานมัน อร่อยแน่นอนครับ อันนี้ปลูกประมาณสัก5 ปีอะพี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วพี่เมตตาทานเป็นประจำไหม
ใช่ค่ะ
ทานกับมะม่วงหรือว่าทานกรอบๆแบบนี้ครับ
ทานกรอบๆแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่า
<laughs>
จุดเด่นของเขาคือทานกรอบๆ
ใช่ค่ะ คือเขารับทานดิบกันมากกว่าค่ะ
ครับ โอ้โหครับ
เนี่ยมันนิ่มยันคั่วค่ะเพราะปกติอะเราจะ
ครับเดี๋ยว
มะม่วงคั่วมันจะอาจจะเหนียวเหนียวนิดนึงแต่อันนี้มันจะกรอบ
ครับ อ๋อ นะครับ
ค่ะให้เอาไปทานนะคะ
มะม่วงชิดในหน่อยพี่ชิดนะครับมะม่วงพันธุ์
<chuckles> น้ำดอกไม้มันค่ะ
น้ำดอกไม้มันนะครับ เรียกว่าเน้นกินรับประทานแบบกรอบๆนะครับ
กรอบค่ะดิบค่ะเน้นรับประทานดิบค่ะ
สุกก็อร่อยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ลูกนี้หนักมากๆเลยนะ 7-8 ขีดได้
<chuckles> ได้ค่ะโดยประมาณค่ะ
นะครับถ้าปล่อยไว้ผมว่าลูกละโลได้นะ
ได้ค่ะ
โอ้โหนะครับสุดยอดเลยครับวันนี้เดี๋ยวให้เบอร์โทรนะครับใครชอบผลไม้แบบนี้นะครับโทรมาสอบถามพี่เมตตาได้ใจดีจริงๆครับ
ได้ค่ะ <chuckles>
นะครับแล้วก็พบกับพี่เมตตาใจดีมากเลยนะครับอันนี้พันน้ำดอกไม้
ไม่มันค่ะ
มันครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะ
พี่เมตตาไปปอกมาให้นะครับ วันนี้มาชิมอย่างเดียวเลยครับ
<laughs>
ฟังเสียงฮะ สุดยอดนะฮะ หอมหอม
ค่ะ
หอมครับ
<chuckles>
อืมหอมและมัน
กรอบเขาจะกรอบนิ่มค่ะ
กรอบ ถ้าสุกอะครับพี่
ค่ะ
ถ้าสุกอะ
ถ้าสุกเขาก็จะหอมหวานค่ะหวาน
หวานไปเลย
แต่ถ้ากินมันอร่อย
ไปเลย
อืม
ค่ะแต่อันนี้เขาจะรับประทานดิบกันมากกว่าที่จะ
แต่ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อจะให้ป้าให้กินเลย
รับประทานสุก
ถ้ากินดิบๆจะอร่อย
อืมอ้าวแม่ให้ลูกกินเลย สุดยอดบรรยากาศเลยครับ รายการ Big Ass พาชมพบกับ สิ่งดีๆนะครับข้างทางเลยครับ แล้วก็น่ารักมากๆเลยข้างบนมีไก่สีขาวๆ ปีนขึ้นไปอยู่ด้วยนะครับ นี่ครับ โอ้มะม่วง หอมๆอร่อยแบบนี้นะครับ ครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ กล้องถ่ายแทบไม่หมดนะครับเนี่ย โอ้โหนี่เปรียบเทียบกับหน้าผมเนี่ยใหญ่กว่าหน้าผมอีก นี่ครับ นี่ครับ ใหญ่กว่าหน้าอีกครับ นี่ครับโอ้หอมด้วยฮะ พี่เมตตาเด็ดจากต้นนะครับให้บิ๊กแอ๊ดพาไปชมเนี่ย ไปรับประทานดูนะครับแต่ว่าเราชิมไปแล้วตะกี้นี้รสชาติ สุดยอดครับ